สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เราจะ พาท่านผู้ชมมาดูของแปลกนะครับมาดูผึ้ง กินละมุดครับท่านผู้ชมครับเขาทำกันอย่างไร นะครับนี่ภาพที่ท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ ผึ้งนะครับกำลังจะ เจาะกินความหวานจาก ละมุดครับท่านผู้ชมครับซึ่งก็เป็น ภาพที่ผมเองตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเห็นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ มีบรรยากาศแปลกๆอย่างนี้ครับผม นี่ตอนนี้เขากำลังแสดงว่าน้ำผึ้ง ไปจากความหวานของละมุดนี่ก็มีส่วนเป็นไปได้ และนอกจากนี้มันก็ ถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมครับเป็นน้ำหวานที่มาจาก ผลไม้รากไม้หรือใบไม้หรือเกสรดอกไม้ต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่ครับที่เห็นได้ชัดเจนนะครับขยาย นะครับแต่ว่ามันก็มืดๆหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องขออภัยไม่ทราบว่าท่านมองชัดหรือเปล่า แต่ว่าจะมีผึ้งอยู่หลายตัวครับกำลังจะเจาะ กิน เนื้อกินน้ำของละมุดครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าความหวานอันนี้มันก็ดึงใจผึ้งครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ช่องของเรานำเสนอต่อท่านผู้ชม ก็ จะเห็นว่าผึ้งบินตอมกันไปตอมกันมานะครับแสดงว่าความหวานมันล่อใจผึ้งเหมือนกัน นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับน้ำผึ้งก็มีประโยชน์ในการดูแลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้มนุษย์ในหลายอย่างเหมือนกัน นะครับแต่ว่าช่องของเราก็ขอนำเสนอครับอาจจะเป็นเรื่องของแปลก ไปบ้างก็ ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าแล้วยังมีอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างบนครับท่านผู้ชมเราจะเดิน ตามไปดูอีกนะครับ พื้นที่ที่กำลังจะเจาะกิน ออยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชมครับโหนดกำลังห้อยกันไปห้อยกันมานะครับที่กำลังจะถูกเจาะโดยผึ้งนะครับท่านผู้ชมครับแผ่นลมมาแรงแล้ว นะครับ แต่ว่ามาดูลูกเดิมนะครับท่านผู้ชมครับที่กำลังห้อยโหน แล้วผึ้งทั้งหลายก็กำลังเจาะกินกัน นะครับ อืมครับผมไม่ทราบว่ามองเห็นชัดหรือเปล่า นะครับนี่ก็ผึ้งกำลังเจาะกิน น้ำหวานจากลูกละมุดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ลมก็พัดปลิวไปมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ขอนำเสนอภาพ แปลกๆนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับทางเว็บทาง ช่องของเราครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันในคลิปหน้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ